กำหนดรู้ลมหายใจยาว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุหายใจเข้ายาว พึงรู้ชัดว่ากำลังหายใจเข้ายาวอยู่ เมื่อหายใจออกยาว พึงรู้ชัดว่ากำลังหายใจออกยาวอยู่ การกำหนดรู้ลมหายใจยาว คือการระลึกรู้ตามจริง ไม่ใช่การคิดบอกว่าลมยาว แต่คือการรู้ตรงต่อประสบการณ์ เช่น รู้สึกได้ว่าลมยาวกว่าปกติ หรือเนิ่นนานกว่าเดิม ก็เพียงรู้ ไม่ต้องปรับแต่ง ไม่ต้องแทรกแซง วิธีปฏิบัติ นั่งในท่าสบาย หลับตา ปล่อยลมเป็นไปเองโดยธรรมชาติ เมื่อรู้สึกว่าลมเข้ายาวหรือออกยาว ให้รู้ตามจริง ไม่ต้องบอกซ้ำๆว่ายาว เพียงรับรู้ด้วยใจอย่างสงบ ใช้สติเป็นผู้เฝ้าดู ไม่ใช่ผู้ควบคุม ช่วยให้สติตั้งมั่นกับกายชัดเจน จิตสงบและละเอียดขึ้น เป็นการฝึกให้จิตไม่เข้าไปแทรกแซงธรรมชาติของกาย แต่เรียนรู้ที่จะเห็นตามจริง นำไปสู่ความสงบและปัญญา